กับสวัสดีครับผมท่านประธานโอเล่นาวานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ประธาน ผมประธานบริษัทเอาขอโทษด้วยวันนี้ผมก็จะเป็นรีวิวนะครับ เมื่อนี้ผมก็ซื้อล้อ กับยางใหม่ให้ คนขับรถผมเนาะครับ หลังจากเอ็ดงานมาดีครับเอ็ดงานดี ดีดีคักอีหลีครับจักดีบ่ดีเนี่ยจนพ่ออยากไล่ออกจากเฮือนครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ อันนี้ ล้อแม็ก ล้อแดงครับจะการมา1 2 3 4 5 6โอ้หกก้านครับก้านแดงยางแก้มเตี้ยโหลดต่ำครับ สุดยอดครับอีซูซู1.9ครับ มาเบิ้งพอได้ครับบัดนี้พอสั่งส่งมาจากบุเรโนเวย์บุเรเนี่ย พอนี่ไฟเหล็กเงินครับ รีวิวเลยพี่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  ซุ่มซุ่มซุ่มนี่ปลายเหล็กเงิน ก็บ่อยากบ่หลายนะครับกะ หมอแม่นนี่ก็เอ็ดงานดีอีหลีครับประธานก็เลยใจดีซื้อล้อให้ครับ เออ เห็นว่าหมอตั้งใจนะอัน ประธานก็เห็นใจนะ เห็นรถหมอเดิมๆมานะประธานก็เลยแต่งให้อันนี้กับไม่อยากมากอันนี้ครับรถ ผู้จัดการกับ ประธานบริษัทซื้อให้ครับ ตัดภาพมาเบิ้งรถของ ประธานบริษัทครับ อเมริกันบรัสเซอร์ เต่าล้านปีครับ เขียวนาโน ฝากไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่